อืมแต่มันพิเศษมั้ง ไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้ว เจียแม่งบวกกัน เก็บเป็นของพิเศษอะ มึงดูของพี่เต้ดีกว่า ใน YouTube อ่ะมันสอนเข้าใจนะเว้ย กูก็ดูสองวันเอง อีเหี้ยแม่งมาโคไอ้สัตว์ ชัวร์ไอ้เหี้ย เออ เล่นทุกวันในเหี้ยแม่งมาโคไอ้สัตว์ เกมกูแพ้ก็เปิดไม่ได้ก่อน มาโคหาแม่มึงงานไงไอ้เหี้ย จะมาโคทำเหี้ยอะไรก่อนในสอด มึงทีมสีอะไรวิน ยังอยู่ทีมสีแดง เฮ้ย ตีกันไปตีกันมา ไอ้เหี้ย เฮ้ย ตึงเกิน
โคตรชิวอ่ะเพื่อนชิวจัดเลยเนาะ
โง่เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
อย่างโง่เลย
ไอ้เหี้ยมันไปโดนเกิดตรงกลางแล้วมันระเบิดใส่กู สู้มันสี่หนึ่งไอ้เหี้ยเฮ้ยจะไม่ไหวได้ไงวะ เออทีมกูสี่ ไอ้เหี้ยเหลือสองหนึ่ง เกิน โคตรตึงอ่ะ เอาเรียบร้อยไอ้เหี้ยมาโคโดนลูกง่ายๆลูกช้าๆตาย
ไอ้เฮียโง่เดินไปตายโง่โง่จัดเลยมึงควายโคตรโง่เลยเฮียเดินไปตายอ่ะ
เฮ้ย ด่าใครวะด่ากูปะเนี่ย เออไอ้เหี้ยมันด่ากู
ด่ามึงไงเฮียโง่ด่ามึงไงเฮียโง่
คุยเลยไอ้เหี้ย
คุยเดินไปตายโง่จัดเลยคุย ไอ้เกี้ยโง่ไอ้เกี้ยโง่ โง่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 
ไอ้ควายโง่แม่โง่พ่อมึงไอ้ควายเหี้ยกระจอกเหี้ยก่าเหี้ยเอาควายออกเกมเลยไอ้เหี้ยโง่
พ่อมึง ฮัลโหลเจ๊มันสุ่มด่าแล้วมันเอาไปใช้ยังไงวะฮะ ฮัลโหลรู้ไหมนี่ ฮะ รู้ไหมนี่ฮัลโหล
ได้กูกูด่าแม่งเลยอ่ะ เออชื่อเจมส์เหี้ยไม่รู้ด่าแม่งไปละไอ้เหี้ยไอ้โง่ไอ้เหี้ย <laughs> ดีนะกูชนะมันถ้ากูแพ้กูโดนด่า กูชนะกูด่าได้ กูต้องชนะเกมเนี้ยไอ้สัตว์กูแพ้ไม่ได้ไอ้เหี้ยเออ
ฮัลโหล
คุยเชี่ยแม่งโคตรกากเลยเชี่ยโง่เดินตาม
เฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยมาดิฟังก่อนฟังก่อนเลย
พ่อมึงไอ้ควายไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เงี้ยมึงเป็นเหี้ยลำแค่ถามแม่มึงไอ้ควายไอ้เหี้ยกากไอ้เหี้ย
เฮ้ยฟังดิ กากพ่อกากพ่อ
เว้ยเหี้ยโดนกูตบไอ้เหี้ยคุยกระจอกไอ้เหี้ยธรรมดาคนอื่นไอ้สัตว์คุยกระจอกไอ้เหี้ยกระจอกจัดไอ้เหี้ยกากไอ้ควายเหี้ยยึดไอ้ขาแม่มึงอะไอ้เหี้ยกาก
โง่ไอ้ควายเออมึงโง่ไอ้ควายเดี๋ยวนี่ควายควาย ควาย
จะทำเหี้ยอะไรอ่ะจะทำเหี้ยอะไรอ่ะ มันจะเอาลูกบอลมาฆ่ากูเว้ยไอ้เหี้ย กูไม่ให้ฆ่า
ไอ้เชี่ยโง่ไอ้เชี่ยโง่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  ไอ้โง่เดินมันหาแม่งไอ้โง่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  ไอ้โง่ไอ้โง่ ไอ้โง่
เอาแม่งนี้แม่งนี้เอาแม่งนี้
ไอ้โง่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 
มันจะไล่กูมันจะไล่กู มันขี้แค้นเว้ยมันขี้แค้นมันขี้แค้น
โง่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 
ยี่เป็นคนแค้นอ่ะไอ้เหี้ยมันเด็กขี้แค้นจัดเลย
ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลฮัลโหลได้ยินปะ
เด็กขี้แค้นจัดเลยเหี้ยเด็กขี้แค้นดิมึงดูดิ
มันเปลี่ยนด่านไงมันเปลี่ยนด่านไงวะเพื่อน
ออทิสติกจัดอ่ะ ไอ้ขี้แค้นขี้แค้นขี้แค้นแม่งจะฆ่ากู
มันเปลี่ยนด่านไงวะ ไม่รู้ดิ ไม่มันเปลี่ยนดาบไงมึงรู้ไหมเนี่ย
เอ้ยเอามาเร็วมาเร็ว ไอ้ควายไอ้ควายกระจอกพอไอ้เหี้ยโง่
มันเป็นเหี้ยอะไร
มันจะฆ่ากูอย่างเดียวเลยมันเอาบอลมาเพื่อจะฆ่ากูอ่ะไอ้เหี้ยไอ้ทำทำไม่ได้ไอ้สัตว์ขี้แขนนี่ยังเดิมในแขนกู
ฮัลโหลฮัลโหลเจ๊ เจ๊
อ๋อกด คิว มันคือฟีดเหรอวะ skill ฟีดเหรอ
โอ้ยเลย เชื่อหรอกเหี้ย พ่อมึงตาย
ของกูก็พุ่งแต่ถ้าพุ่งไปโดนบอลมันจะฟีดนะเว้ย เฮ้ยแม่งบอกแล้วว่ะ เชี่ยเอาเกินมาโคไอ้สัตว์ อ้าวไอ้เชี่ยไม่ต้องฟีดว่ะ ไอ้เหี้ยโง่มันอยู่ไหนวะกูแชมป์อีกแล้วว่ะไอ้เหี้ยโง่มันอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยโง่มันออกไปแล้วเหรอวะไอ้เหี้ยแม่งด่ากูแล้วแม่งก็ออกแม่งโคตรจอกเลยยังไม่ออกไอ้เหี้ยยืนโง่ยืนบื้ออยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
โง่พ่อมึงอะ โง่พ่อมึงโง่
สมองหมาปัญญาควายแม่งแค้นกูจัดแต่แม่งทำเหี้ยอะไรไม่ได้
โง่พ่อมึงพี่ดำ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 
มึงแค้นดิมึงแค้นดิมึงแค้นกูดิมึงแค้นกูดิ
พี่ดำพี่ดำพี่ดำไอ้โง่พี่ดำ
มึงแค้นกูดิมึงแค้นกูดิไอ้โง่มึงแค้นกูดิไอ้ควาย
ดำไอ้โง่ดำ โง่ดำ
มึงแค้นกูดิไอ้เหี้ยโง่แค้นแค้นกู
มาดิไอ้ที่ดำมาดิไอ้ที่ดำ
แม่งแค้นกูจัดเลย
พี่ดำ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 
แม่งแค้นกูจัดเลย
ไหนวะไอ้เหี้ยดำอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยดำอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยโง่มึงโง่จังวะมึงมีสมองปะ เออ เหี้ย เอ้ยเด็กขี้แค้น เอาเหี้ย กูตาย กูแตกโอ้ย โหลไอ้ขี้แค้น มึงแค้นกูปะเนี่ย
ซ้ายรวมหลังบ้านนี้
มึงแค้นกูปะ มึงแค้นมึงแค้นกูไหมเนี่ย
รวมเลยรวมเลยรวมตรงนั้นเลยรวมเลยแฟงก็ต่อไปแฟงก็ต่อไป ฮะ
เอ้ยมึงไหวปะเนี่ยมึงแค้นกูเปล่า
เว้ยไม้เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นร้านเกมไอ้เหี้ยแม่งแค้นกูคาร้านเกมไอ้สัตว์มึงอย่าทุบคีย์บอร์ดร้านเกมนะเว้ยเพื่อน
เอาต่อมาเอาต่อมาเอาต่อมา จบเลยจบเลยสวยสวย สวยเทนสวยมาก
แค้นกูจัด
เรารีเล่นสวยเรารีเล่นเยอะเลยเราเหลือหกเองเล่นได้เล่นได้เนี่ยเหลือแค่ห้าเองต่อต่อต่อ
ไม่รู้คุยกับคนในร้านเกมมันมั้ง
รีรีเพื่อนรีรีเพื่อนรีรีเพื่อนเลยรีรีเพื่อน
กูได้อัดคลิปไว้ปะวะ